ทีนี้เรามาตรวจสอบประเด็นนี้กันลึกๆดีกว่านะครับว่าตกลงแล้วนโยบายคุณจะเป็นอย่างไรทิศทางจะเป็นอย่างไรบาทอ่อนดีไหมเดี๋ยวบาทจะค่อยแข็งขึ้นเพราะการท่องเที่ยวหรือไม่คุยประเด็นนี้กันนะครับกับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสครับ Economic Intelligence Center หรือว่า อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนคุณวชิรวัฒน์บานชื่นครับคุณวชิรวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องของค่าเงินในเอเชียนะคะที่อ่อนค่าลงนะคะรวมถึงเงินบาทด้วยนะคะจริงๆถ้าวิเคราะห์ในมุมของ เอส ซี บี แล้วเรามองว่าสาเหตุสำคัญมาจากอะไรโดยเฉพาะเงินบาทไทยที่อ่อนค่าลงในรอบกว่า ห้า ปีทีเดียวค่ะ
ครับก็ต้องขอเล่านะครับเท้าความจริงแล้วเงินบาทในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนค่าไปอย่างตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้า นะครับว่าอ่อนอ่อนค่าไปประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยคือเราไม่ได้อ่อนค่าอยู่คนเดียวทั้งภูมิภาคจริงๆมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันหมดในทุกๆประเทศนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นไปมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในปีนี้นะครับ year to date ซึ่งสำหรับประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็ถือว่าทำได้ไม่แย่นะครับอยู่กลางๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคเพราะว่าก็จะมีประเทศอื่นที่แข็งอ่อนค่ามากกว่าเราอย่างเช่นไต้หวันก็ทะลุ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอย่างยุโรปเนี่ยก็อ่อนค่าไป เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับแตะ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เขาอ่อนค่านะครับ ก็เพราะฉะนั้นเงินค่าเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยอ่อนค่าเหมือนกันหมดทาง อี เอ ซี เราเนี่ยก็มีโมเดลนะครับสำหรับวิเคราะห์ว่าการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยมีเป็นผลจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ใช้โมเดลนี้ด้วยในการใช้ forecast ค่าเงินบาทในระยะต่อไปนะครับเราก็จะพบว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆแล้วก็จะมีผลจาก ห้าหก ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกก็เป็นสิ่งที่ทุกคนในตลาดกำลังกังวลนะครับแล้วก็พูดถึงก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะฮะก็คือในเวลาที่ต่างชาติอย่างในกรณีนี้ก็จะเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ถ้าเกิดว่าเฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆผลก็คือมันก็จะทำให้เงินบาทเราอ่อนค่านะครับในทางกลับกันถ้าสมมติแบงก์ชาติเราเข้ามาพยุงผ่านการขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ก็จะทำให้เงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมานะครับอันนี้เป็นปัจจัยแรกก็คือดอกเบี้ยส่วนต่างของดอกเบี้ยระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐนะครับประเด็นที่สองก็จะเป็นเรื่องของ productivity ในประเทศซึ่งก็จะสะท้อนจาก จี ดี พี per capita นะครับก็คือว่าในเวลาที่เศรษฐกิจไทยเราขยายตัวดีเงินบาทก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่านะครับกลับกันถ้าสหรัฐเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องของ recession อันนี้เงินดอลลาร์ก็จะอ่อนเงินบาทก็อาจจะแข็งนะครับ ประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับก็คือถ้าเกิดว่าในเวลาที่เงินเฟ้อของไทยเราสูงขึ้นนะครับก็จะทำให้เงินบาทเรา ปรับอ่อนค่าลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า purchasing power parity นะครับประเด็นที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดก็คือในเวลาที่ดุลบัญชีเดินสะพัดเราเกินดุลนะครับมีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาในประเทศมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่ส่งออกดีขึ้นก็จะทำให้มีอุปสงค์ต่อเงินบาทก็คือ demand for บาทเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็จะทำให้ ตัวเงินบาทเนี่ยแข็งค่านะครับแล้วประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ capital flow ก็คือในเวลาที่มีความเชื่อมั่นดีนะครับนักลงทุนเอาเงินเข้ามาในประเทศนะครับไม่ว่าจะในตลาดหุ้นหรือตลาด พันธบัตรเนี่ยก็จะทำให้มี demand for บาทมากขึ้นเงินบาทก็จะแข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ย การอ่อนค่าของเงินบาทมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่มันมาจากหลายปัจจัยรุมเร้าในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้บาทในตอนนี้อ่อนค่า
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออ่อนค่าที่สุดในรอบเจ็ดปีนะครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยเยอะมากไม่ใช่แค่เรื่องดอกเบี้ยนะครับ
ครับคุณวชิรวัฒน์ผมถามแบบนี้ครับหลายคนบอกว่าอ่อนก็ดีเพราะบ้านเราเนี่ยพึ่งพิงการส่งออกถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนแล้วก็ส่งออกง่ายแต่ขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าต้นทุนการนำเข้าของเราเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานถ้าบาทอ่อนก็ส่งปัญหากันด้วยนะครับมองในประเด็นนี้เนี่ยว่ามันเป็นผลดีมองอานิสงส์ของเรื่องบาทอ่อนหรือการขยับขึ้นในปีนี้ยังไงบ้างครับคุณวชิรวัฒน์
ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงผลกระทบของเงินบาทจริงๆแล้ว Central Bank ธนาคารกลางทุกที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบที่จะปล่อยให้ค่าเงินอ่อนใช่ไหมเพราะว่าการที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยมันก็จะช่วยพยุงภาคการส่งออกรวมถึงท่องเที่ยวของประเทศก็คือเวลาที่เงินค่าเงินอ่อนเนี่ยมันจะทำให้ตัวราคาสินค้าและบริการของประเทศเราเนี่ยถูกลงนะครับเราก็จะมี competitive advantage ก็คือมีความได้เปรียบในด้านราคาจากประเทศอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารกลางก็จะชอบที่จะให้เงินค่าเงินอ่อนค่าแต่ว่าอายุ พอพูดถึงเรื่องของผลดีจากการอ่อนค่าจริงๆเราก็ต้องขอเล่าก่อนว่าภาคการส่งออกไทยเราเนี่ยแนวโน้มในปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะชะลอลงจากปีก่อนนะครับ อี ไอ ซี เรามองว่าการส่งออกไทยเราปีนี้จะโตอยู่ประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันชะลอลงจากปีก่อนค่อนข้างเยอะปีก่อนนี่โตสองดิจิตนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด้วยการที่ค่าตัวส่งออกเราเนี่ยมีแนวโน้มชะลออยู่แล้วเหตุผลถามว่ามันชะลอลงเพราะอะไรนะครับในสไลด์ก่อนหน้านี้ก็คือว่า เศรษฐกิจของกลุ่มประเทศสำคัญสำคัญเนี่ยเขา ชะลอลงกันหมดนะครับไม่ว่าจะสหรัฐเพราะเฟดขึ้นดอกเบี้ย demand เขาลงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้จริงๆตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณที่จะชะลอลงแล้วจนบางคน กลัวว่าสหรัฐจะเข้าสู่ recession หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราคิดว่าโอกาสก็คือในปีนี้คงยังไม่ recession นะครับปีหน้าก็โอกาสสูงขึ้น สำหรับยุโรปก็เผชิญกับเรื่องของวิกฤตสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วยุโรปเขาพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเยอะนะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจีนก็มีปัญหาเรื่องล็อกดาวน์ในประเทศถึงแม้จะผ่อนคลายแต่ว่าเศรษฐกิจในประเทศตอนนี้ก็ปรับชะลอลงเยอะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็น perfect storm ครับไม่ว่าจะสหรัฐยุโรปจีนเศรษฐกิจชะลอหมดเพราะฉะนั้น global demand มันก็ลดลงนะครับการส่งออกไทยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะชะลอตามภาวะของการเศรษฐกิจแล้วก็การค้าโลกนะครับดังนั้นด้วยการที่ส่งออกเราเนี่ยมันชะลอนะฮะอาการที่เงินบาทอ่อนค่ามันก็จะช่วยพยุงการส่งออกเราในจุดนี้นะครับเพราะมันจะทำให้เราได้เปรียบเชิงราคาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสำหรับอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยของไทยเรายังดีหน่อยคือแน่นอนว่าเงินบาทที่อ่อนมันก็จะช่วยทำให้ราคาสินค้า และบริการของไทยเราถูกมันก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยมันจะดีกว่าส่งออกนิดนึงตรงที่แนวโน้มในปีนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าปีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดประเทศนะครับนอกจากเราเปิดประเทศแล้วต่างชาติเขาก็ปล่อยให้ประชาชนของเขาออกมาเที่ยวประเทศอื่นเหมือนกันนะครับเราก็เลยปรับประมาณการนักท่องเที่ยวของไทยเนี่ยขึ้นนะครับ จากก่อนหน้านี้เราเคยให้ ห้าจุดเจ็ด ตอนนี้เราก็ให้เป็นทั้งปีในปีนี้นะครับ เจ็ดจุดสี่ ล้านคนดังนั้น
ค่ะ
อันนี้การอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยมันก็จะ support ในเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวนะครับแต่คำถามประเด็นหลักๆเลยสำหรับณตอนนี้ก็คือว่าเอางั้นถ้าอย่างนั้นธนาคารกลางก็ก็ปล่อยค่าเงินให้อ่อนไปสินะช่วยให้เศรษฐกิจเราขยายตัวการฟื้นตัวก็ดีขึ้นคำตอบคือจริงๆไม่ใช่ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับในปีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องของเงินเฟ้อครับเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันเร่งตัวเหมือนกันทุกประเทศนะครับเราได้ยินว่าทุกคนกลัวเรื่องเงินเฟ้อแล้วประเด็นก็คือว่า
อือฮึ อืม ค่ะ
ของอย่างเช่น ถ้าเกิดค่าเงินเราอ่อนเนี่ยผลกระทบก็คือว่ามันจะทำให้ราคาสินค้าและบริการที่เรานำเข้าจากต่างประเทศมันมีราคาแพงขึ้นนะครับ ดังนั้นเวลาที่เงินค่าเงินเราอ่อนค่ามันก็จะยิ่งกดดันนะครับกดดัน
อืม
ราคาสินค้าและบริการมันก็จะทำยิ่งทำให้เงินเฟ้อเราเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับซึ่ง อี ไอ ซี เราก็ประเมินนะครับว่าเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยปีนี้เฉลี่ยทั้งปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ headline เงินเฟ้อ headline นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เงินเฟ้อก็น่าจะพีคในไตรมาสสามคือในช่วงเดือนสองเดือนนี้เราน่าจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเราแตะระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับมีโอกาสอาจจะเจ็ดปลายๆด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในในช่วงไตรมาสสามนี้เนี่ยแรงกดดันจะยังอยู่ แบงก์ชาติก็อาจจะต้องการจะปล่อยให้เงินบาทอ่อนค่าเนี่ยก็ต้องคิดนิดนึงละเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ราคาสินค้าและบริการพวกสินค้านำเข้าเนี่ยแพงขึ้นนะครับซึ่งจากการวิเคราะห์ของ อี ไอ ซี เรานะครับเราก็ไปดู ว่าเงินเฟ้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้เนี่ย มันมาจากการส่งผ่านของราคาสินค้านำเข้าที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับกลุ่ม Energy เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ในขณะที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับผลมาจากสินค้านำเข้าที่ไม่ใช่พลังงานนะครับแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออันนี้จะเป็นกลุ่มราคาสินค้าภายในประเทศนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนมันกระทบแน่ๆประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เนี่ยเป็นเรื่องของ Energy ที่ตอนนี้เราก็จุกกันอยู่แล้วเพราะราคาสินค้าพวก Energy ราคาน้ำมันมันแพงนะครับนอกจากนี้ก็มีการศึกษาของธปท.ออกมาเหมือนกันบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าเงินบาทถ้าสมมุติอ่อนค่าลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ราคาสินค้านำเข้าแพงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถามว่าผลกระทบมันจะเหมือนกันทุกกับผู้นำเข้าทุกรายไหมคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่าการส่งผ่านเนี่ยมันจะสูง
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าพวกน้ำมันแล้วก็เคมีภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กล่าวโดยสรุปก็คือว่าถ้าเกิดว่าเงินบาทยิ่งอ่อนนะฮะมันก็จะกระทบสินค้านำเข้ากลุ่มพลังงานมากราคาก็อาจจะยิ่งไปอีกนะครับการตรึงราคาในประเทศมันก็จะยิ่งทำได้ยากนะครับดังนั้น
อืม
แบงก์ชาติก็เลยต้องกังวลในจุดนี้ว่า ถ้าเกิดว่าคือถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเงินเฟ้อของไทยเรายังอยู่ในระดับต่ำประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์คุณวิทย์คุณเฟิร์นอาจจะจำได้ใช่ไหมครับว่าปีก่อนเงินเฟ้อเราไทยเราต่ำแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะตอนนี้มันไปแตะระดับ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ นะครับปีเดือนหน้าอาจจะเจ็ดกว่านะเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็ต้องกลัวละก็มันก็ต้อง weight นะครับเขาก็ต้อง balance ระหว่างอานิสงส์จากค่าเงินอ่อนก็คือเรื่องของส่งออกนะครับเรื่องของ ท่องเที่ยวกับเรื่องของแรงกดดันในเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ทีนี้ จริงๆถ้าพูดไปแล้วเนี่ยก็ต้องเล่าต่ออีกนิดนึงว่าเรื่องของ ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับคือจริงๆแล้วหลายๆธนาคารกลางเขาก็พยายามที่จะ defend ค่าเงินของเขานะครับ อย่างในสไลด์ถัดไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า หลายๆประเทศเขาเขาพยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับการขึ้นดอกเบี้ยมันก็ช่วยพยุงทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยไม่ปรับ อ่อนค่าจนเกินไปนะครับเราก็จะเห็นยกตัวอย่างนะอย่างเช่นอย่างสหรัฐเนี่ยเขาปีนี้ที่ผ่านมาขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างของอังกฤษเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วสี่ครั้งรวมเป็นทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างของไต้หวันก็ขึ้นไปแล้วสองครั้งนะครับมาเลก็ขึ้นหนึ่งครั้งอินเดียขึ้นสองครั้งจะเห็นว่าประเทศอื่นในภูมิภาคขึ้นดอกเบี้ยกันหมดผลก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันช่วยชะลอทำให้การอ่อนค่าของค่าเงินในประเทศนั้นๆเนี่ย น้อยลงนะครับเราจะเห็นว่าอย่างรูปด้านล่างซ้ายมือนะครับจะเห็นประเทศไทยจริงๆแล้วณตอนนี้แบงก์ชาติเรายังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินเราจริงๆถ้าเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคถือว่าทำได้ไม่แย่เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อ retain การอ่อนค่าของค่าเงินเนี่ยแต่ว่าเงินบาทเราไม่ได้อ่อนค่าแซงคนอื่นเราจะเห็นว่าประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่าค่าเงินมักจะอ่อนกว่าอันนี้คือผลจาก
อืม
ตัว dot plot ที่เราแสดงอยู่นะครับแต่ว่าแบงก์ชาติเราทำได้ไม่แย่ถามว่าที่แบงก์ชาติทำได้เนี่ยเพราะอะไรก็มันก็จะสืบเนื่องมาจากเรื่องของเขาใช้เครื่องมืออื่นนะครับที่เรียกว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเราก็จะเห็นถ้าเกิดไปดูรูปด้านขวามือนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติก็เข้าไปดูแลค่าเงินบาทนะครับโดยการเอาเงินทุนสำรองของเราเนี่ยแหละออกมานะครับคือ ในเวลาที่เงินบาทอ่อนค่ามากๆเขาก็จะขายสินทรัพย์นะครับในกระเป๋าตังค์เขาเนี่ยออกไปนะครับคือขายตัว ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ซื้อบาทเข้ามามันก็จะทำให้มี
อืม
demand for บาทนะครับมันก็จะช่วยไปพยุงเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทได้อย่างตัวตัวเลขเดือนล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าไซส์ของตัว foreign reserve ของเราเนี่ยลดลงประมาณ แปดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นตัวที่สะท้อนว่าแบงก์ชาติเราดูแลอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ยังดูแลในจุดนี้นะครับทีนี้ถามว่า มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพไหมนะเราผมจะเห็นว่าทุกท่านในตลาดบางคนจะเริ่มกลัวว่าถ้าเกิดแบงก์เงินบาทเราอ่อนไปเยอะๆแบงก์ชาติจะแบบดูแลได้นานแค่ไหนนะครับคำตอบก็คือว่าสบายนะครับเพราะว่าขนาด
อืม
อืม
ของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเราเนี่ยตอนนี้นะครับขนาดว่าลดลงไปเยอะแล้วแหละเยอะมากๆแล้วเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ไซส์อยู่ประมาณ สองแสน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ สองร้อย billion นะครับ
โอเค
เดือนที่ผ่านมาลดลงแค่ แปดพัน จากที่เรามีอยู่ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับ สองแสน ล้านเหลือเฟือนะครับ เพราะฉะนั้นเสถียรภาพด้านต่างประเทศของไทยเรา ผมก็ต้องขอเรียนว่าก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ในสไลด์ถัดไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะ อย่างถ้าเกิดเราเอาตัวเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทยไปเปรียบเทียบ จี ดี พี ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค เราเป็นอันดับสามนะครับ เป็นรองแค่ไต้หวันกับซาอุนะฮะ แต่ว่าอย่างประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเงินทุนสำรองน้อยกว่าไทยค่อนข้างชัดเจนเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะครับ ถามว่าแล้วความเสี่ยงด้านต่างประเทศของไทยเราเป็นไง ตอนนี้เราอยู่กลางๆ คือจริงๆเงินทุนสำรองเราดี หนี้ต่างประเทศเราน้อยนะครับ แล้วก็หนี้ระยะสั้นเราก็น้อยนะครับ อาจจะมีเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดที่เรามีพร่องกันไปบ้าง เพราะว่านักท่องเที่ยวเราหายดุลบัญชีเดินสะพัดเราเลยขาดดุล แต่ว่าในช่วงปลายปีนี้เราก็คิดว่าดุลบัญชีเดินสะพัดจะกลับมา เป็นบวกได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเสถียรภาพต่างประเทศไทยเรายังแข็งแกร่งไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ ถ้าทุกท่านดูด้านบนๆเนี่ย กลุ่มพวกประเทศละตินอเมริกา อันนี้เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเรื่องเสถียรภาพนะ เพราะว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเขาก็ขาดดุล เงินทุนสำรองเขาก็น้อยนะครับ หนี้ต่างประเทศเขาก็เยอะ ดังนั้นไทยเราค่อนข้างที่จะ คลายความกังวลได้ในจุดนี้นะ
อืมค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองช่วงครึ่งปีหลังนะคะสิ่งที่เราน่าจะได้เห็นแน่นอนก็คือเรื่องของแบงก์ชาตินะคะที่จะมีการประชุมกันรอบต่อไปเดือนสิงหาคมเอ่อโอกาสความเป็นไปได้ที่จะขึ้นดอกเบี้ยมีสูงแค่ไหนในมุมมองของเราหรือว่าขึ้นแรงแค่ไหนแล้วจะช่วยในแง่ของเสถียรภาพค่าเงินได้หรือเปล่าแล้วก็จะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยค่าเงินบาทจะกลับมาแข็งค่าได้ในกรอบเท่าไหร่ในมุมมองของ อี ไอ ซี คะ
ครับ จริงๆแล้วเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายอย่างตอนนี้เนี่ยคนเขาก็จะ question ใช่ไหมว่าเอ้ยเงินเฟ้อเราก็สูงนะครับค่าเงินเราก็อ่อนแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยดิจบๆไป <laughs> เพราะว่ามันช่วยทั้ง curb เรื่องของเงินเฟ้อขึ้นเรื่องของค่าเงินอ่อนแต่จริงๆเราก็ต้องขอเรียนว่า จริงๆแล้วการจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องดูในภาพที่กว้างกว่านั้นนะครับคือแบงก์ชาติเนี่ยแน่นอนล่าสุดในการประชุมครั้งล่าสุดเขาส่งสัญญาณว่าเขาน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วซึ่งตัวทาง
ค่ะ
อี ไอ ซี เราเองเนี่ยเราก็คิดว่าแบงก์ชาติน่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับในช่วงไตรมาสที่สามนี้แล้วก็น่าจะขึ้นได้ในการประชุมรอบถัดไปในเดือนสิงหาเนี่ยก็น่าจะขึ้นนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเราคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืม
ขนาดของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะไม่เยอะเราคิดว่าเขาจะขึ้นแค่ยี่สิบห้าสตางค์หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการประชุม ครั้งหน้านี้ก็จะทำให้ตัวเลขดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าเหตุผลอะไรที่แบงก์ชาติจะต้องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้องคิดมากหน่อยนะเหตุผลหลักๆก็คือเศรษฐกิจในประเทศเราเพราะว่าเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับคือถ้าไปดูเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลข จี ดี พี เนี่ยณตอนนี้เรายังไม่ได้กลับไปอยู่ระดับเดียวกับ pre covid นะครับเราต้องรอจนถึงปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม อย่างน้อยกลางปีเราประเมินว่าอย่างเร็วก็ช่วงแบบไตรมาสสองนะครับคือเพราะฉะนั้นตอนนี้คือประเทศไทยเราเนี่ยได้รับผลกระทบเรียกว่าแผลเป็นทางเศรษฐกิจเยอะจากเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ
อืม
การขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันปรับชะลอลงนะครับนอกจากนี้มันก็จะต้องมีเรื่องของภาระหนี้ด้วยเพราะว่าหนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็ปรับสูงขึ้นมาเหมือนกันอย่างรูปล่างซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่า household debt หรือ public debt ก็ปรับสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยโดยไม่ดูคำนึงถึงเรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้ภาระเรื่องหนี้เนี่ยปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเราที่ตอนนี้ซื้อของข้าวของมันก็แพงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยก็จะทำให้ภาระการจ่ายเรื่องของหนี้สินเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมันก็
อืม อืม
จะทำให้ไปชะลอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเราก็เลยมองว่าแน่นอนแบงก์ชาติต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อพยุงเรื่องของค่าเงินแล้วก็ลดแรงกดดันเรื่องของเงินเฟ้อนะครับคือการขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะทำให้ demand pull inflation เนี่ยปรับลงแต่ว่าไซส์จะไม่เยอะแตกต่างกับเฟดเฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยได้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นตัวดีตอนนี้เขากลับไปแซงหน้า pre covid level แล้วนะครับ การเรื่องของอัตราการว่างงานเขาก็ต่ำต่ำกว่าช่วง pre covid แล้วนะครับเงินเฟ้อเขาก็สูงกว่าเราเศรษฐกิจเขาเปิดประเทศได้ก่อนเรานะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสหรัฐเขามีความพร้อมที่จะรองรับกับดอกเบี้ยขาขึ้นที่เร็วๆแต่ของไทยเราเนี่ยไม่ใช่นะครับเศรษฐกิจไทยเรายังอ่อนแออยู่นะถึงแม้ว่าแนวโน้มมันจะฟื้นตัวแต่ก็ยังยังต่ำกว่า pre covid อยู่นะเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็จะน่าจะยังต้องระมัดระวังในจุดนี้เราก็เลยคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะแค่ ยี่สิบห้า basis point ในการประชุมครั้งต่อไปครับ
อือฮึค่ะ
ครับคุณวชิรวัฒน์ครับขออีกสักคำถามหนึ่งฮะ <coughs> ตอนนี้หลายธนาคารกลางของโลกเนี่ยเขาพยายามในการที่จะทำให้ค่าเงินเขาแข็งขึ้นในขณะที่บางประเทศก็บอกอ่อนๆเอาไว้เนี่ยดีแล้วสิ่งเหล่านี้ครับมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อเรื่องของตลาดการแลกเปลี่ยนเงินตราบ้างครับ
ได้เลย ครับก็ แน่นอนว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศอื่นๆเขา ค่าเงินของประเทศอื่นๆเขามาชะลอการแข็งค่าชะลอการอ่อนค่านะก็คืออาจจะทำให้ค่าเงินเขาอ่อนได้มันก็จะเป็นแรงกดดันนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตอนนี้ด้วยค่าเงินบาทเราที่อ่อนเนี่ยมันอยู่ระดับกลางๆนะครับแต่ว่าก็มันก็อาจจะทำให้
อืม
ตัวดัชนีค่าเงินบาทหรือที่เรียกว่า nominal effective exchange rate ของเราปรับอ่อนค่าลงได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าทุกประเทศเขา ขึ้นดอกเบี้ยนะครับมันก็จะ มีแรงกดดันตรงนี้แต่ว่าทาง อี ไอ ซี เรานะครับถามว่ามุมมองค่าเงินต่อไปเป็นอย่างไรนะครับเราคิดว่าในไตรมาสที่สามเนี่ยแรงกดดันเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะครับในสไลด์ที่สองที่จะโชว์นะครับก็คือ จริงๆแล้วในไตรมาสสามเราคิดว่า กรอบค่าเงินที่เราให้ในระยะสั้นนะครับน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบห้าจุดห้า เหตุผลก็เพราะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม
ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายหน้าถัดไปนะครับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็จะยังสูงนะครับนอกจากนี้ current account ในช่วงไตรมาสที่สามของเราก็ยังขาดดุลนะครับ ตัวเงินเฟ้อก็จะพีคในช่วงไตรมาสที่สามเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จะทำให้เงินบาทอ่อนค่าอยู่นะครับแต่แต่ อี ไอ ซี เรามองว่าในช่วงปลายปีก็คือไตรมาสที่สี่เนี่ย เงินบาทน่าจะทยอยกลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับเหตุผลหลักๆก็คือหนึ่งเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ช้าลงนะครับคือในไตรมาสที่สามเราคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยการประชุมเดือนหน้าในเดือนกรกฎาคมเราคิดว่าเจ็ดสิบห้า
อืม อา
basis point น่าจะมานะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเราคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ยี่สิบห้า basis point นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันจะพีคในไตรมาสสามแล้วหลังจากนั้นมันจะทยอยชะลอลงเพราะฉะนั้นแรงกดดันที่เฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยก็จะน้อยเพราะฉะนั้นแรงกดดันด้านอ่อนค่าของบาทก็จะน้อยตามนะครับอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างที่ผมเล่าไปว่าสหรัฐมีความเสี่ยงเรื่อง recession และเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงเศรษฐกิจเขาชะลอลงนะครับสัญญาณมันก็บ่งชี้แล้วว่ามันชะลอในขณะที่เศรษฐกิจไทยขามันเป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
จี ดี พี เรามีแนวโน้มที่จะโตดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะมันก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการแข็งค่าของเงินบาทนะครับ
อือฮึ
current account เราก็กลับมาเป็นบวกในช่วงปลายปีเพราะเราเปิดประเทศเราคิดว่าปลายปีจะ
ค่ะ
เป็นบวกได้ปริ่มๆนิดหน่อยนะครับอาจจะยังไม่เยอะแต่ก็กลับมาบวกนะครับแล้วก็ตัวเรื่องของเงินเฟ้อของในประเทศเราก็จะปรับชะลอเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยแรงกดดันด้านอ่อนจากดอกเบี้ยมันลดลงขณะที่เศรษฐกิจฟื้นตัว
อืม อืม
current account ดีขึ้นเราก็เลยคิดว่าโอกาสที่เงินบาทจะ rebound กลับมาแข็งค่าได้ในช่วงปลายปีเนี่ยมีอยู่นะครับกรอบเราก็เลยให้ไว้ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดห้า ช่วงปลายปีครับ
ค่ะ
อืมชัดเจนมาก
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการอัปเดตมุมมองของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะคุณวชิรวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวชิรวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวชิรวัฒน์บานชื่นนะคะนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสนะคะจาก
อืม
อี เอ ซีธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสิ่งสำคัญคือต้องยอมรับนะคะว่าการแทรกแซงค่าเงินบาทของแบงก์ชาติทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าจะแทรกแซงได้อีกนานแค่ไหนคำตอบคือได้อีกสบายเลยนะคะ
อืม อืม
อี เอ ซี บอกแบบนั้นทุนสำรองระหว่างประเทศเราสูงค่ะเสรีภาพต่างประเทศดีนะคะเพราะว่าหนี้ต่างประเทศต่ำแต่ว่าโดยบัญชีเดินสะพัดแม้ว่าจะยังมีประเด็นอยู่นะคะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวพอนักเที่ยวเข้ามานะคะก็จะเกินดุลได้แล้วก็น่าจะเป็นบวกได้นะคะส่วนค่าเงินบาทนะคะก็น่าจะไปแตะไปปลาย
อือๆ
สามสิบห้า บาทนะคะในไตรมาสสามแล้วก็กลับมาแข็งค่านะคะในช่วงไตรมาสสี่ได้เช่นเดียวกันนะคะอะไรก็ตามก็ต้องติดตามว่าแบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนแต่คาดว่าน่าจะขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ